สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ คนบ้านๆมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่อังเข้ามาที่บ้านนะคะ ก็มาเจอผักนี้ค่ะ เขาเรียกว่าผักสะเดาดินนะคะ หรือผักขี้ก๋วงค่ะ ถ้าทางเหนือนะคะจะเรียกว่าผักขี้ก๋วงค่ะ เป็นพืชสมุนไพรนะคะ มีทรงที่เตี้ย เลื้อยทอดแล้วก็แผ่แขนงไปตามผิวดินค่ะ ก้านแขนงนี้คือแตกไปรอบๆต้นนะคะ ใบเล็กขนาด ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรเลยค่ะ ความยาวก็ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะคะ แผ่ใบเป็นสีเขียวค่ะ ก้านใบนี่คือจะสั้นๆ ก้านนี่คือสั้นเลยนะคะ ใบนี้แตกออกตามข้อก้านของ เอ่อ เป็นแขนงเลยค่ะ ข้อละประมาณ สี่ห้า ใบค่ะ ลักษณะใบนะคะ รูปหอกแล้วก็ยาวรีแบบปลายแหลมนะคะ ขอบเรียบค่ะ ส่วนดอกของเขาก็จะเป็นสีขาวอมเขียวค่ะ เป็นดอกเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีห้ากลีบค่ะ ออกรวมกันเป็นข้อตามต้นนะคะ ผลของเขาก็มีนะคะ แห้งเมื่อแก่แล้วก็จะแตกเป็นเม็ดๆเล็กๆเลยค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือบำรุงน้ำดีค่ะ แก้ดีพิการ ช่วยย่อยอาหาร แก้ไข้หวัดในเด็กนะคะ ระงับความร้อน ลดอาการปวดศีรษะ ไอ ฟกช้ำ บวม เอ่อ ขอโทษค่ะ บวมแล้วก็อักเสบ แก้คัน แล้วก็ปวดหูด้วยนะคะ วันนี้พี่อังเก็บมาเพื่อที่จะไปแกงค่ะ เพราะว่าอร่อยมากๆ เขาจะมีรสชาติที่หวานนะคะ ก่อนอื่นก็คือชิมเข้าไปก็จะขมนิดนึงแล้วก็หวานเลยค่ะ ซึ่งจะไม่เหมือนสะเดานะคะ สะเดานี่ก็จะขมนานหน่อยนะคะ ก็แต่ว่าสะเดาดินนี่คือขมแล้วก็หวานกินแล้วชุ่มคอมากๆเลยค่ะ แต่เราจะเอายอดที่อ่อนๆนะคะ แกงใส่ปลาแบบนี้ละค่ะ ปัจจุบันนี้หากินค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะฉีดยาพ่นยาฆ่าหญ้านะคะ ส่วนใหญ่เมื่อก่อนนี้เขาจะอยู่ตามไร่นานะคะ แต่เผอิญที่บ้านพี่นี้พี่อังนี่คือมันแผ่กระจายเต็มทั่วไปหมดเลยค่ะ ก็ว่าจะขยายเหมือนกัน เพราะว่าที่บ้านนี้ชอบกินกันมากๆเลยค่ะ เก็บมานี่คือเยอะเวลาเราแกงไปเขาก็ยุบนะคะ ก็ใส่เอ่อง่ายๆเลยค่ะ พริกหอมกระเทียมแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ มะเขือเทศที่ขาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ถ้าไม่มีก็ใส่มะขามค่ะ รสชาติก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ผักขี้ก๋วงหรือว่าผักสะเดาดินกับพี่อังคนบ้านป่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อังด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ